สวัสดีครับ ช่องทายตามดาวนะครับ คลิปนี้จะมาเสนอลัคนาราศีกันนะครับ เป็นการทำนายดาวจรของเดือนตุลาคมนะครับ ดาวที่สมผุดในกระดานนี้สมผุดณวันที่หนึ่งตุลานะครับ ไม่ว่าจะเป็นลัคนาหรือราศีถ้าเป็นกันคลิปนี้อันนี้ดูได้ครับนะฮะเอาเริ่มกัน ลัคนาราศีกันดาวประจำตัวท่านคือดาวพุธเนี่ยเลขสี่เนี่ยนะครับ วันนี้เดี๋ยวนี้ดาวพุธสถิตเป็นเกษตรอันนี้ถือว่าดีครับนะฮะมีความมั่นคงมีความเข้มแข็งแข็งแรงแข็งแกร่งอ่าอันนี้คือดาวพุธนะครับ ทีนี้ตัวเองอยู่อย่างเงี้ยอันนี้ถือว่าดีนะในจุดในเดือนตุลาคมตัวเองเป็นเกษตราธิบดีเนี่ยอันนี้ต้องถือว่าดีครับยังไงก็ต้องถือว่าดีล่ะครับนะครับ แต่จะดีมากดีน้อยอันนี้ต้องดูดาวอื่นประกอบเช่น อาทิตย์ล่ะมาอยู่ร่วมเธอเป็นใครอังคารล่ะมาอยู่ร่วมเธอเป็นใครนะครับเริ่มจากอาทิตย์ก่อน ดาวอาทิตย์เนี่ยมาจากราศีสิงห์ภพวินาศนะครับอ่าภพวินาศนะไอ้คำว่าวินาศนะเนี่ยจริงๆมันคือวินาศแหละครับอ่าถ้าพูดถึงวินาศวินาศก็คือเสียหายแหละนะครับวินาศก็คือเสียหายแหละนะครับแต่เราจะบอกว่าวินาศมาเสียหายแน่ๆอันนั้นเราเรายังไปตีความอย่างนั้นไม่ได้เพราะวินาศนะมันหมายถึงทางไกลก็ได้เบื้องหลังก็ได้เขาอาจจะแค่มาบอกว่ามีเหตุอะไรทางไกลให้เราต้องกระทำนะนี่หรือคุณจะต้องไปทำอะไรเป็นเบื้องหลังให้ใครอะไรบางอย่างนะอันนี้ก็ถ่ายได้เห็นไหมอย่าเพิ่งตีเสียแต่ก็ใช้ว่าจะเสียไม่ได้อ่ะวินาศนี่นะระแวงสิอ่ะระแวงนี่วินาศเนี่ยยังไงก็ต้องระแวงไว้ก่อนแหละทีนี้พุธเนี่ยนอกจากเป็นดาวประจำตัวคุณนะครับพุธยังมาจากมิถุนด้วยพอมาจากมิถุนแล้วเป็นไงมาจากมิถุนมิถุนคือเรือนการงานไงนะครับงานหรือการกระทำจะเป็นงานหลักงานรองงานนั่นงานนี่งานพิเศษงานเสริมงานทั้งนั้นแหละหรือการกระทำอะไรที่เป็นเรื่องเป็นราวนะนะครับมาอยู่เป็นเกษตรตรงนี้ด้วยแสดงว่าคุณคุณก่อนคุณและงานคุณเนี่ยช่วงนี้มีอะไรให้ทำแน่ๆแหละอ่าคือเราจะไปบอกว่าเอ๊ะฉันก็มีงานทำของฉันอยู่แล้วเราไม่ทายอย่างนั้นหรอกถูกไหมไอ้นั้นอ่ะมันทำทุกคนแหละดาวอยู่ตรงไหนก็ต้องทำงานแต่ผมกำลังจะบอกว่ามีงานอะไรพิเศษมาให้ทำหรือมีการกระทำอะไรเป็นเรื่องเป็นราวเกิดขึ้นในช่วงนี้อันนั้นคือคำทำนายของเดือนตุลาคมคุณจะเป็นอย่างนั้นแหละในช่วงนี้ทีนี้อะไรล่ะที่ฉันต้องทำร่วมเช่นมีอะไรที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลให้คุณไปกระทำไหมหรือต่างถิ่นแดนไกลมาร่วมให้คุณกระทำก็ได้คุณไปทำก็ได้เขามาหาคุณก็ได้ต่างถิ่นแดนไกลเนี่ยหรือไอ้คำว่าเบื้องหลังก็ได้อะ ช่วงเนี้ยไปทำอะไรเป็นเบื้องหลังให้ใครไหมเออ นะครับไปทำอะไรเป็นเบื้องหลังให้ใครไหมนะฮะหรือ เกิดความเสียหายนะในช่วงเนี้ย นะฮะ มีการกระทำอะไรที่เกี่ยวกับความเสียหายมือหรือเกิดความเสียหายแล้วคุณต้องไปกระทำอะไรเพื่อเพื่อเป็นการแก้ไขหรือไอ้ที่คุณทำอยู่อ่ะมันเสียหายนี่นี่นี่ตีความได้เยอะเลยตีความได้เยอะเลยซึ่งมันตีความได้นะ ทีนี้ เราก็ต้องดูว่า เอ๊ะมันทางไกลหรือมันเสียหรือไม่เสียวันเนี้ย อ่าอันนี้ต้องถามที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ก่อนใครท่านทักษาครับ ถามใครไม่ได้เลยถามท่านทักษาก่อนที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ของโหร นะ <laughs> ครับเอ๊ะ ดีหรือร้ายล่ะ ก็ต้องดูว่า ในช่วงเดือนตุลาเนี่ย ดาวพุธอาทิตย์หรือว่าอังคารเนี่ยสามองค์เนี่ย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 สามองค์เนี่ย มีใครเสียไหม ทักษามีทั้งหมดแปดทักษาครับบริวารอายุเดชศรีนะครับ มูลอุสาหะมนตรีการกินีนะครับแปดทักษาเนี่ย จะมีหนึ่งเดียวคือการกินี การกินีคือไม่ดีไม่งามทั้งหลายทั้งปวงล่ะนะครับทีนี้ และที่เหลือล่ะ ถ้าเป็นมูลอา บริวารอายุอะไรพวกนี้ มูลละอะไรพวกนี้ อันนี้กลางๆอันนี้กลางๆนะฮะดีดีครับดี กลางๆไม่ได้โดดเด่นอะไรแต่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะ แต่ถ้าเป็นสีเป็นเดชอันนี้คือสิริมงคลอันนี้ถือว่าดีอันนี้ถือว่าดีเลยแหละนะสามองค์เนี้ยดูว่าเป็นใครครับเป็นกาลี ถ้ามีคำว่ากาลีไอ้ตรงเนี้ย วินาศนะเนี่ยมันจะตีว่าเสียหายอ่ะอันนี้อันนี้พอคุยรู้เรื่องแล้วเออน่าจะเป็นความเสียหายไหม แต่ถ้าทักษามาดีล่ะ ทักษามาดีเอ๊ะตรงนี้ทางไกล มีอะไรต้องทำมีอะไรที่อยู่ทางไกลให้ฉันไปทำหรือทางไกลมา กระทำอะไรกับฉันมาติดต่อฉันก็ได้ ฉันอยู่ที่เนี่ยเธอมาจากทางไกลอ่ะเธอมาหาฉันหรือเธออยู่ที่ไกลใช่ไหมฉันไปหาเธอ ได้ทั้งนั้นครับได้ทั้งนั้นนะฮะทีนี้ อังคารล่ะเป็นใครอังคารมาจากพิจิกครับ นะครับพิจิกคือสหัชชะ สหัชชะนี่แปลว่าอะไรสหัชชะก็แปลว่าญาติก็ได้ เพื่อนก็ได้การติดต่อประชาสัมพันธ์ก็ได้ และยังเป็นอื่นๆอีกเยอะแยะ นะ ในภพเรือนน่ะความหมายเขาเยอะนะจะบอกให้ไม่ใช่มีแค่สองสามภพความหมาย มันมีเรื่องราวต้องเยอะแยะฉะนั้นความหมายเขาจะมีเยอะอยู่พอสมควรแต่เชื่อเถอะ มันอยู่ในภพเรือนนั่นแหละ มันไม่ค่อยดิ้นออกไปไหนหรอกครับมันอยู่ตรงนั้นแหละมันอยู่ตรงนั้นแหละนะฮะตีความให้ออกก็แค่นั้นเองนะฮะ อังคารเนี่ยมาจากสหัชชะสหัชชะแปลว่าอะไรสหัชชะอย่างที่บอกครับ มีการติดต่ออะไรแล้วมีงานอยู่ตรงนี้มีสหัชชะเอ๊ะมีการติดต่อแล้วอาทิตย์อยู่ด้วยงานนี้อาจจะมีเรื่องทางไกลให้ให้คุณไปติดต่อหรือทางไกลมาติดต่อกับคุณ อันนี้แหละอันนี้แหละตรงนี้แหละ นะครับ หรืออาจจะเรียกว่า เอ๊ะ มีเพื่อน มาขอความช่วยเหลือ มีญาติมาขอความช่วยเหลือ กับคุณอันนี้ก็ได้หรืออาจจะร่วมกันญาติหรือเพื่อนที่มาจากทางไกลมาขอความช่วยเหลือ นะครับแต่อย่าลืมครับว่าเบื้องหลังด้วยนะบางทีเนี่ยหรืออย่าลืมนะตรงนี้ได้ด้วยนะเบื้องหลังอ่ะ มีอะไรทางไกลแล้วคุณต้องคอยทำแอบทำอยู่เบื้องหลังอ่ะแอบทำอยู่เบื้องหลังอ่ะหรือคอยช่วยเหลืออยู่เบื้องหลังก็ได้ อืม เช่นตัวคุณไม่ได้เดินไปทางไกลหรอกแต่คุณ ติดต่อยกโทรศัพท์ก็ได้ ฉันติดต่อทางไกลอ่ะอ่ามีการติดต่อประสานงานกับทางไกลอ่ะแล้วทำแบบว่าอยู่เบื้องหลังอ่ะฉันไม่ได้ออกหน้าหรอกฉันทำอยู่เบื้องหลังแต่ทำจริงๆนะอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับทีนี้อังคารล่ะอังคารเขายังมาจากเมษด้วย มรณะครับ นะฮะเมษคือมรณะของราศี กันย์นะครับ มีมรณะเข้ามามรณะเนี่ย แปลว่าความเจ็บป่วยก่อนอันดับแรกนะครับ มรณะแปลว่าความเจ็บป่วยก่อน มีการกระทำอะไรที่เกี่ยวความเจ็บป่วยไหมทายได้อย่างนั้นด้วยนะ คุณเจ็บป่วยเองหรือคนอื่นเจ็บป่วยแต่ไอ้ที่เจ็บป่วยเนี่ย ไม่พ้นคุณหรอกอย่างนี้ก็ได้ นะหรือมรณะมรณะเป็นมรดกก็ได้ครับ มีเหตุให้ใช้มรดก อ่ามีเหตุให้ใช้มรดก หรือมีมรดกเข้ามาก็ได้ มีมรดกเข้ามาแล้วคุณก็ต้องกระทำมรดกนี้อาจจะอยู่ทางไกลก็ได้นะหรือมรดกเข้ามาเป็นที่ตั้งคุณคอยให้คำปรึกษาอยู่เบื้องหลังเรื่องมรดกเนี่ยกระซิบกระซิบ <laughs> ทำอย่างนี้สิทำอย่างนี้สิอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเป็นทะแนะอยู่เบื้องหลังอันนี้ก็พอได้อันนี้ก็ยังทายได้เลยนะครับทีนี้ อาทิตย์มาอยู่เนี้ยอย่างที่บอกครับ วินาศนะมาอยู่เนี้ยทางไกลเบื้องหลังหรือความเสียหาย ใครล่ะ ใครล่ะตัวจี๊ดมาทำอันดับแรกเลยพระศุกร์มาอยู่พระศุกร์มาสู่วินาศนะพระศุกร์เป็นใครครับ พระศุกร์เนี่ยเขามาจากอ่าสุภะ สุภะแปลว่าทางไกลก็ได้นะฮะการดำเนินชีวิตทั่วๆไปของฉัน <laughs> สุภะเนี่ยนะครับ สุภะมาวินาศนะเอ๊ะ ปะกี้บอก ทำอะไรอยู่เบื้องหลังน่าจะไม่ค่อยเบื้องหลังเท่าไหร่แล้วอ่าเพราะอะไรครับ เพราะการดำเนินชีวิตของคุณไปยุ่งเกี่ยวกับวินาศนะแล้ว นะครับเกิดความเสียหายขึ้นฉันต้องไปคอยแก้ไขหรืออาจจะบอกว่า งานนี้งานนี้งานนี้มีมีเหตุให้เดินทางไกลแล้วล่ะถ่ายได้อย่างนั้นนะครับ นะครับ ค่อนข้างที่จะ มีเปอร์เซ็นต์สูงด้วยนะ ใช้คำว่าเปอร์เซ็นต์สูงนะครับจะให้ทุกคนเหมือนกันไม่ได้หรอกเชื่อผมเถอะ <laughs> นะมันจะมีรายละเอียดปลีกย่อยออกไปแต่หลักๆของมันเนี่ยมีเกณฑ์ค่อนข้างค่อนข้างสูงเหมือนกันที่ลัคนาราศี กันย์ในเดือนตุลาเนี่ยมีเหตุต้องเดินทางไกลไปแก้ไขอะไรบางอย่างแล้วล่ะไปแก้ไขอะไรบางอย่างแล้วล่ะและ ดาวพระศุกร์เนี่ยนอกจากเป็นสุภะคือคุณต้องเดินทางแก้ไขอะไรบางอย่างแล้ว สำคัญเหนือสิ่งอื่นใดเขามาจากราศีตุลพบการเงิน นะครับ เอาล่ะมาจากภพการเงินเงินวินาศนะเอาล่ะปัญหาเกิดละทีนี้เอ หรือว่าอ่าหรือว่าอันนี้ทายได้เลยนะทายคิดว่าอย่างนั้นด้วยนะ มันเกิดความเสียหายทางการเงินอ่ะ อืม เงินเงินทองทอง เกิดไม่ดีไม่งามขึ้นมาตกวินาศนะนี่ เงินทองตกวินาศนะนี่เริ่มไม่ดีไม่งามแล้วนะไอ้เงินทองฉันนี่อะไรเงี้ยเงินทองฉันเอ มันไม่ค่อยสวยสดงดงามซะแล้วสิช่วงเนี้ยอืมมันไม่ค่อยสวยสดงดงามซะแล้วสิมันตกวินาศนะนะครับมีเหตุความเสียหาย กับการเงินหรือ ทางไกลทำให้เสียหายทางการเงินอันนี้ก็ทายได้นี่ตีความไปเรื่อยๆตามภพตามเรือนตามเหตุตามผลนะครับ สำหรับลัคนาราศีกันเห็นไหมเราก็ทายไปตามดวงดาวไม่ค่อยหลุดจากเรื่องนี้หรอกนะฮะ ทางไกล มีเดินทางไกลอ้าวระวังจะเสียทรัพย์นะอ่าทายอย่างนี้ก็ได้เขามาบอกแล้วหรือ ทางไกลเป็นเหตุให้เสียหายทางการเงินฉันต้องไปแก้ไขละสิทายอย่างนั้นครับ นะครับ ในส่วนดีทายได้ด้วยนะทายแต่ร้ายทายดีก็ต้องได้ครับนะครับเกิดทักษะเขาดีเนี่ยนะฮะ มีเงินทองอยู่ที่ต่างถิ่นแดนไกลไปเอาซะ เพราะอะไรมีมรณะอยู่ด้วยนะอย่าลืมมรณะทับลักอยู่นะ และการเงินตกวินาศนะเนี่ยในส่วนดีนะครับ เงินทองมันอยู่ต่างถิ่นแดนไกลไปเอาเสีย เขาว่าอย่างนั้นนะเขาว่าอย่างนั้นและในเดือนตุลาคมผมบอกให้เลย ไม่ว่าจะเป็นการงานหรือการกระทำมันจะยุ่งวุ่นวายสักนิดหนึ่ง นะบางคนก็อาจจะไม่นิดหรอก มันจะยุ่งวุ่นวายแต่ไม่ได้เสียหายแต่เขาไม่ได้ทายร้ายตรงนี้นะทายว่ายุ่ง วุ่นวายครับ งานหรือการกระทำที่จะต้องทำในเดือนตุลาเนี่ยยุ่งวุ่นวายชะมัดญาติเลยทายอย่างนี้ครับ นะครับทีนี้เรามาดูดาวใหญ่กันบ้าง ราหูท่านราหูจะย้ายจากเมษไปสู่มีนนะย้ายจากเมษไปสู่มีน ราหูเนี่ยอยู่ตรงนี้มาตั้งแต่มีนาปีหกห้าจนถึงสิบหกตุลาปีหกหกนะครับแสดงว่าสิบเจ็ดเนี่ยเขาย้ายแล้ว ย้ายแล้วเป็นยังไง ผมมีคลิปต่างหากไว้แล้วสำหรับลัคนาราศีกันในเรื่องของราหูย้ายราศี ผมแปะไว้ท้ายคลิปนี้นะนะฮะพอถึงท้ายคลิปคุณก็เอานิ้วไปจิ้มในโทรศัพท์หรือเอาเมาส์ไปคลิกในคอมนะฮะคุณก็จะ ได้ฟังคำทำนายเกี่ยวกับราหูโดดๆเลยราหูคนเดียวเลยไม่มีใครเลยราหูย้ายจากเมษไปมีนสำหรับลัคนาราศีกันโดยเฉพาะมีไว้แล้วแต่อยู่อย่างณวันนี้ตอนนี้ก็ต้องทายที่เมษก่อนไอ้มีนเนี่ยไว้เดือนหน้าค่อยทายแต่อยากรู้ก่อนไปฟังคลิป <laughs> แต่ราหูองค์เดียวนะไม่ได้สัมพันธ์อะไรกับใคร ราหูอยู่ที่เมษเนี่ยราหูเป็นใครก่อน ราหูแปลว่าอริครับ อริอริแปลว่าอะไรปัญหา อุปสรรค ภาระหนี้สิน ความเจ็บป่วยนะครับไปสู่มรณะ ระวังเจ็บไข้ได้ป่วยครับอันดับแรกเลยระวังเจ็บไข้ได้ป่วยเลยนะฮะระวังมีปัญหาเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยมันสร้างปัญหาอะไรบางอย่างซะด้วยสิไม่ใช่แค่ป่วยก็กินยานอนไม่ใช่แค่นั้นมีปัญหา ตามมาเป็นพรวนนะบางทีอะในความเจ็บป่วยครั้งเนี้ย ทายได้อย่างนั้นครับหรือ หรืออะไรครับ ไอ้มรดกที่เข้ามาเนี่ยที่บอกเมื่อกี้ทางไกลอะไรอย่างเงี้ยมีส่วนดีมีมรดกเข้ามาเงินอยู่ทางไกลไปเอาเสียแต่แต่อะไรฮะแต่ขอบอกว่า ไม่ได้ไปถึงและหยิบเลยหรอกครับงานนี้ มีปัญหาอะไรบางอย่างรออยู่ด้วยและต้องการการแก้ไขให้เสร็จสิ้นก่อนถึงจะไปหยิบลาภหยิบผลมานะ นี่ราหูที่เมษเป็นอย่างนี้ด้วยเป็นอย่างนี้ด้วยนะครับ ทีนี้ราหูไม่ได้อยู่คนเดียวอีกสินะราหูก็ไม่ได้อยู่คนเดียว อยู่กับพฤหัสด้วย นะครับ พฤหัสเป็นใครก่อนพฤหัสคือคู่ครองคุณไงอืมพฤหัสคือคู่ครองคุณไงนะครับ พฤหัสเนี่ยเป็นคู่ครองคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญา ลูกค้าก็ได้ครับ นะครับตกมรณะอ้าว มันหมายถึงอะไรอ่ะถ้าพูดถึงลูกค้าเอ๊ะช่วงนี้ทำไมลูกค้าน้อยจังทายได้อย่างนั้นเอ๊ะช่วงนี้คู่หุ้นส่วนคู่สัญญาที่มีต่อกันเนี่ย มันมีอันต้องเลิกลากันอ่ะอ่ายุติยุติการเป็นหุ้นส่วนกันนะเรา ทายได้อย่างนี้หรือหรือในส่วนดี คู่ครองของคุณ มีเหตุรับมรดกอันนี้คือส่วนดี ในส่วนร้ายคู่ครองคุณป่วย นี่นะเหรียญมีสองด้านนะครับนะฮะเหรียญมีสองด้านอยู่ที่ว่า ดีมากเสียน้อย เสียมากก็ดีน้อยอ่าแต่เหรียญมันจะมาคู่กันเสมอแหละมันไม่ไม่มีหน้าเดียวหรอกครับเชื่อผมไม่มีหน้าเดียวเราจะมีสองหน้าครับนะอยู่ที่ว่าจะออกหน้าไหนใหญ่ออกหน้าไหนเล็กก็เท่านั้นแหละ แล้วจะรู้ได้ยังไงเอาไปถามท่านทักษาอีกอะ <laughs> นะครับต้องถามที่ปรึกษากิติมศักดิ์ครับของโหรนะท่านทักษาท่านบอกได้เยอะกว่าที่เราคิดอีกเยอะแยะเยอะแยะเลยเยอะแยะเลยทักษะเนี่ยจริงนะฮะต้องศึกษาโดยละเอียดนะ นะฮะต้องศึกษาโดยละเอียดเพราะว่า ท่านก็มีตำราของท่านเป็นส่วนตัวเหมือนกันนะ ทักษะเนี่ย นะครับเป็นเรื่องเป็นราวนะการศึกการศึกษาเฉพาะทักษะคือที่ผมลงคลิปเนี่ยให้หาคร่าวๆให้หาคร่าวๆนะครับแต่เวลาเราดูเนี่ย เราจะดูลึกกว่านั้นหลายๆอย่างฮะตรงนั้นตรงนี้มันมีให้ดูเหมือนกับดาวอย่างนี้แหละฮะพอใส่ทักษะเข้าไปเนี่ยมันจะประกอบซ้ายประกอบขวาคือแหมถ้าบอกแค่สีกับกาลกินีเอถ้าดูกันแค่นี้เอ นะมันจะเป็นตำราเล่มหนึ่งได้อย่างไรมันมีมากกว่านั้น นะครับแต่อธิบายก็ มันต้องเรียนเป็นเรื่องเป็นราวแหละนะฮะถ้าอยากรู้ลึกก็ต้องเรียนแหละคนเราต้องศึกษาแหละถ้าอยากรู้อะไรลึกๆถูกไหมนะทีนี้ คู่ครองเป็นไงบอกว่า อาจจะบางทีคู่ครองมรณะเนี่ย มีเหตุให้จากจากคู่ครองอ่าบางคนที่เคยเห็นบ่อยๆก็ คู่ครองไปกินตำแหน่ง คู่ครองถูกย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดคู่ครองมีเหตุให้ต้องเดินทางต่างจังหวัดบ่อยๆเหลือเกินบ่อยเหลือเกินนะเธอมีอะไรเปล่าวะ <laughs> เดินทางต่างจังหวัดบ่อยเหลือเกินเขาไปทำเรื่องงานแหละแหมคิดอะไรมากมายนะครับทีนี้พระรหัสใส่หมวกอีกใบด้วยมาจากธนูนะครับ ธนูคืออะไรครับธนูคือพันธุครับ พันธุแปลว่าอะไรอ่ะ ญาติผู้ใหญ่พ่อแม่ นะญาติผู้ใหญ่พ่อแม่หรือจะบอกว่าอะไรครับ ครอบครัวก็ได้ ถ้าเป็นทรัพย์สินเนี่ย พันธุนี่ก็แปลว่าบ้านที่ดินยานยนต์ นะครับ หัวข้อหลักๆนะบ้านที่ดินยานยนต์อันนี้พันธุนะครับ ทีนี้พันธุก็มรณะนะฮะ เกณฑ์นี้จะบอกว่าย้ายบ้านก็ได้นะ เกณฑ์นี้จะบอกว่าย้ายบ้านก็ได้นะ นะครับพันธุมรณะเนี่ยย้ายบ้านก็ได้นะ หรืออาจจะบอกว่า เอ๊ะมีเหตุซ่อมบ้านตั้งแต่พระรหัสอยู่ที่เมษเนี่ยฉันซ่อมบ้านซ่อมรถบ่อยเหลือเกินไอ้อันนี้ก็ได้สิ อ่าบ้านป่วยอ่ะรถป่วยอ่ะป่วยก็ต้องซ่อมเหมือนคนป่วยไปหาหมอ บ้านป่วยก็ต้องหาช่าง รถป่วยก็ต้องหาช่างเหมือนกัน อ่าตรงนี้ถ่ายได้อย่างนั้นนะครับหรืออาจจะบอกว่าพันธุมรณะถ้าเป็นบุคคลก็ระวังญาติผู้ใหญ่เจ็บไข้ได้ป่วยครับอันนี้ถ่ายได้เนาะถ่ายได้อย่างนั้นครับนะครับและ ไม่ยังไม่หนำใจพอ อยู่กับราหูอีกอ่ะราหูเป็นอริด้วย <laughs> ราหูเป็นอริด้วยนะครับ ระวังมีปัญหากับคู่ครองคู่ค้าคู่ส่วนคู่สัญญาหรือลูกค้าก็ได้ ระวังมีปัญหาจากเขาแล้วอาจจะต้องห่างไกลกันเนี่ยอย่างนี้ตรงนี้ก็ถ่ายได้เนาะตรงนี้ก็ถ่ายได้นะแต่ห่างไกลกันเนี่ยในส่วนเนี้ย อาจจะห่างไม่นานเท่าไหร่เออ นะครับ สักครู่นะครับ <laughs> เดี๋ยวสงบเจ้าสุนัขหลังบ้านก่อน คือตรงเนี้ย มันอาจจะห่างได้ไม่นาน เดี๋ยวก็กลับมาเจอเจอกันอะไรเงี้ยเหมือนกับ อ่าถ้าช่วงเนี้ย จะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้ง ทางแก้เหรอครับ ใจเย็นครับเชื่อผม ช่วยได้เยอะเพราะว่ามันจรมาแค่ตรงเนี้ยเดี๋ยวราหูก็บอกเดี๋ยวราหูก็ไปแล้วอืมพอเดี๋ยวราหูไปอริไปแล้วอริไปแล้วอะไรอะไรมันก็ ค่อนข้างจะดีขึ้น นะครับมีปัญหาคู่ครอง เก็บความรู้สึกไว้หน่อยทนอีกนิดนึงถ้ามันไม่ได้รุนแรงอะไรนักลืมไปสักก็ได้อะ เพื่อความสบายใจหรือ คิดเล็กๆก็พอแต่อย่าไปขยายความให้มันเกิดเรื่องใหญ่ได้เพราะมรณะยังไงก็คือมรณะครับนะฮะเราบีบไว้ใจเย็นๆมรณะใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆนะฮะเดี๋ยวอริออกไปก็จะดีขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเออ เหลือแต่พระรหัสเปล่าๆเนี่ยนะครับ ราหูย้ายเออเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วค่อยยังชั่วหน่อยใจเย็นไว้ใจเย็นไว้หรืออาจจะคู่สัญญา เออมีเขาก็ดีนะไอ้คู่สัญญาเนี่ย เก็บไว้ก่อนดีกว่ายังไงก็ยังมีประโยชน์อยู่ก็ใจเย็นๆมีอะไรที่มันขัดแย้งกันก็ใจเย็นๆสักนิดนึงใจเย็นสักนิดนึงเดี๋ยวพอราหูออกไปเออก็ค่อยดีขึ้นเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมนะครับประมาณอย่างเงี้ย และอีกอย่างหนึ่งอ่ะถ้ามีมรดกเข้ามาล่ะมีมรดกเข้ามาเหรออ๋อถ้ามรดกเข้ามาเดี๋ยวราหูย้ายปัญหาก็แก้ได้ไม่ยากสิและฉันก็ไปเก็บเงินเก็บทองเอาอันนี้ก็ถ่ายได้นะครับในส่วนเนี้ยคู่ครองให้มรดกก็ได้นะครับ นะฮะอาจจะมีปัญหาบ้างแต่เดี๋ยวปัญหาก็หมดไปนะครับเอาละเรามาดูเสากัน นะฮะเรามาดูเสากัน เสานี่มาจากมังกรใครเอ่ยมังกรมังกรนี่ปุตตะปุตตะคือใครปุตตะคือบุตรบริวาร ลูกคุณลูกน้องคุณหลานคุณเหลนคุณก็ในตระกูลบริวารน่ะ บริวารนี่เป็นสัตว์เลี้ยงด้วยนะอืม เป็นสัตว์เลี้ยงก็ได้หมาแมวเนี่ยไอเห่าหลังบ้านผมเนี่ยปุตตะเนี่ยไอ้เมื่อกี้ที่ได้ยินเสียงในคลิปเนี่ยนั่นน่ะปุตตะ <laughs> กำลังจะทายปุตตะส่งเสียงมาให้รู้ให้เราได้นึกถึงว่าปุตตะก็คือฉันด้วยนะอะไรอย่างนี้นะฮะเนี่ยเสาคือปุตตะ ปุตตะยังเป็นการลงทุนใหม่ๆด้วยนะอืม นะครับยังเป็นการลงทุนใหม่ๆด้วยฉะนั้น การลงทุนใหม่ๆเอ การลงทุนใหม่ๆไปอาลิเอาแล้วไงเอาแล้วไงอันนี้ทายอย่างไรล่ะ ช่วงเนี้ย บุตรบริวารอาจสร้างปัญหาให้ ช่วงเนี้ย การลงทุน ใหม่ๆสร้างปัญหาให้ หรือจะบอกว่าความรักที่เกิดขึ้นเมื่อไม่นานมาเนี้ยเมื่อไม่นานมาเนี้ย มันมีปัญหาแล้วนะนี่ ทายอย่างนี้ได้ครับทายอย่างนี้ได้ครับนะครับ นะเนี่ยอย่างที่บอกอะ ถ้ามีปัญหาให้อดทนหน่อยตรงนี้เดี๋ยวเขาจากกันปุ๊บมันจะเบาบางขึ้น มันจะเบาบางขึ้นมันจะ อึดตั้งแต่หลังสงกรานต์มารู้สึกมันแน่นมันจุกอะไรอย่างเงี้ยเก็บไว้อีกหน่อยนะเดี๋ยวราหูย้ายแล้วก็ความแน่นความจุกก็จะคลายเหลือเลยแล้วแอะ <laughs> นะครับดีขึ้นและระบายและเริ่มดีขึ้นแต่ยังไม่หายแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกฉันฉันทนได้อ่า หายไปครึ่งนึงแล้วฉันทนได้ได้เลยไปทีแล้วฉันทนทนได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่เนี้ยอย่างที่บอกฮะเขาเสามาบอกว่า ความรักที่มีเนี่ย นะฮะความรักที่มีเนี่ยอ่าเนี่ยฮะคู่ครองเนี่ยตกมรณะความแล้วความรักที่มีด้วยความรักที่มีมันมีปัญหา อดทนหน่อยครับอดทนนิดนึงนะครับหรือการลงทุนใหม่ๆเนี่ย อาจจะมีปัญหาได้อ่าอาจจะมีปัญหาได้นะครับหรือ บุตรบริวารสร้างปัญหาอะไรบางอย่างไหมอันนี้ก็ถ่ายได้อย่างนั้นนะครับปัญหามีได้ก็แก้ได้ครับ มีได้ก็แก้ได้ครับนะครับ เขาผูกเชือกมายังไงเขาก็ต้องให้เราแก้ล่ะ <laughs> นะครับมีปมก็แก้ปมได้ครับนะค่อยๆแก้นะปมมันแน่นมากก็ค่อยเอาเข็มเขี่ยไปเรื่อยๆเดี๋ยวปมก็คลายคลายก็แก้ออกใช้เวลาสักหน่อยใช้สมาธิสักนิดนะครับทุกอย่างแก้ได้ครับ นะในเดือนตุลาคมนะฮะมีทั้งดีและไม่ดีแหละนะครับมีทั้งดีทุกคนทุกลัคนาทุกราศี ทุกเดือนจะมีสิ่งดีงามและทุกเดือนก็จะมีเรื่องเพราะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะผมก็ว่าส่วนใหญ่เนี่ยเรื่องดีอ่ะ มันดีอยู่แล้ว ไม่ต้องทักคุณก็รับได้แต่ผมจะทักเรื่องของที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะอะไรฮะ ถ้าเรื่องไม่ดีแล้วคุณแก้ไขได้ลองคิดดูสิเรื่องที่ดีไม่ต้องพูดถึงเกิดขึ้นเมื่อไหร่ฉันสบายอยู่แล้วแต่ไอ้ที่ฉันมีปัญหาเพราะมันเรื่องไม่ดีทั้งนั้นแหละไม่มีนะปัญหาเกิดจากเรื่องดีๆมันมีจากเรื่องไม่ดีที่สร้างปัญหา ถ้าคุณ หรือว่าใครรวมทั้งผมด้วย สามารถแก้ปัญหาได้ลองคิดดูชีวิตแฮปปี้มีความสุขจริงๆนะ ปัญหาความสุขที่แท้จริงคือการแก้ปัญหาให้รู้เรื่องต่างหากสำหรับผมคิดอย่างนี้นะในส่วนดีมาเมื่อไหร่ฉันก็รับได้ไม่ต้องคิดมากครับ นะครับผมเชื่ออย่างนั้นแล้วคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นด้วยแหละส่วนตัวนะนะครับเอาละคลิปนี้ก็เท่านี้แหละครับสวัสดีครับผม